Sis Kitchen by Lactasoy
สนับสนุนโดย เริ่มเลยวันนี้รักตัวเอง lactasoy เอ็กซ์ตร้าสามร้อย high calcium รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
ซิส Kitchen วันนี้นะคะ เอาใจสาวๆที่รักช็อกโกแลตเป็นพิเศษกับเมนูนี้เลยค่ะ เมนูเครื่องดื่มเก๋ๆชิลๆน้ำยังอร่อยสดชื่นอีกด้วยค่ะ กับเมนูนี้เลยค่ะ Banana Choco Go Around ค่ะ ส่วนผสมสำหรับเมนูนี้นะคะ หาง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ แข็งเกล็ดกล้วยหอมทอง chocolate syrup และที่สำคัญค่ะ นมถั่วเหลือง lactasoy ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะมาเสริมสร้างความแข็งแรงให้กระดูกนะคะ และช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณโดยการเติมนมถั่วเหลือง lactasoy ลงไปค่ะ เราก็ใส่น้ำแข็งเกล็ดลงไปค่ะ ใส่กล้วยหอมทองลงไปค่ะ สุดท้ายค่ะ chocolate syrup ค่ะ เราก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มปั่นกันเลย ตอนนี้นะคะก็จะมาถึงขั้นตอนของการตกแต่งแก้วกันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเทตัว choco smoothie ของเราลงไปในแก้ว สุดท้ายนะคะ เราก็จะมาตกแต่งตัวสมูทตี้ของเราด้วย dark chocolate ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ banana choco go round พร้อมดื่มค่ะ แก้วนี้นะคะ นอกจากจะมีโปรตีนจากนมถั่วเหลืองแล้ว ยังมีพลังงานจากกล้วยและคาเฟอีนจากช็อกโกแลตที่ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสดชื่นสดใสได้อีกด้วยค่ะ สาวๆ คนไหนจดสูตรไม่ทันนะคะ สามารถที่จะเข้าไปได้ที่ Facebook ของ Lactasoy คลับค่ะ